โฟร์ดีบ็อกเกอร์
คำเตือน คลิปนี้อาจมีคำหยาบคายและภาพที่ค่อนข้างรุนแรง
ผู้ที่มีอายุต่ำกว่า สิบแปด ปีควรใช้เก้าอี้ในการรับชมนะครับ
เดี๋ยวนี่มันชนเผ่าอะไรวะเนี่ย
ไม่มีไม่มีความ
มันครอบครัว ว่างเหรอว่างเหรอ
คุณครูนิ่งๆเลย
ยืนยืนยืนมองท้องฟ้าก่อนวันนี้มีแต่เป็ดเป็ดเต็มไปหมดเลยเชื่อได้ไหมเนี่ยเอาเฮ้ยชิบหายเฮ้ย นี่ไง
จัดการเลยเอาอีธานตาย
จัดไปจัดไปเดี๋ยวเดี๋ยวไอเด็กโรลี่นี่ใครเนี่ย
อุ้ยระเบิด
โอ้ยสูงระเบิดที่ไหน
ชิบหายแล้วระเบิด ไปเลยก่อนไปเลยทางข้างหน้าขู่ขาดิ
ไม่ใช่กู
ไม่ใช่ก้อน
อะไรอะไร
กูอยู่นี่
อ๋อ
ก้อนไป นั่นไก่
อ๋อเดี๋ยวไก่เดี๋ยวเป็ดตกลงมันไก่หรือเป็ดกันแน่วะเนี่ย
กูเป็นนก
อ๋อมึงเป็นนกไอ้นกเชี่ย
เออแต่กูไม่นกแต่กูไม่นกนะ
อ้าวเดี๋ยวกูไม่
นกแล้ว
สาดเอ้
เอออันนี้นกอันนี้นกแล้วอันนี้นกแล้ว
ย
เอ๊ะโอ้โหทีละหนึ่งอะไรเนี่ยเดี๋ยว
เด็กเปรต
ไอเด็กเหี้ย
จอ จอ
ไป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  ปาระเบิดไปแล้ว
ดูสิว่า
เอา
อ๋อ
พวกมันเอ้
ไก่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 
ยสุดยอด
ไก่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 ไก
โอ้โหเจออีกแล้วหวัดดี
่
เยอะนะ
เออ
ไปเพื่อฉัน
เอ๊ะ
โอ้ my friend
เผ่าพันธุ์มึง
ไปไหนดีเนี่ย
โอ้ my friend
ตายไปแล้วก่อน
อืม
โอ้ my friend
โอ้ไม่เป็นกูจะเอาไปทอดกิน
โอ้นกมันกินไม่ได้กินได้แค่ไก่
กิน
ยีก็ได้เหรอ
จะนกจะไก่ให้กินได้หมดแหละเอาไปย่างเอาไปต้มทอดผัดนึ่งได้หมดจัดไปชุดใหญ่ไฟกับพริบ
มันกินตู
ไม
มอนมอนมอนหรืออะไร
่ มันผิดศีลธรรมกิน
ไป
ศีลธรรม
นกไม่ได
กูจะชนะเออ้
ก็มา
มึงจะเย็ดนกไม่ได้มึงต้องเย็ดไก่
เดี๋ยว
เอ้า คลิปใครไปเซ็นเซอร์เอาเองนะฮะ
แสดเอง
คิดเองด้วย
กูไม่เซ็นเซอร์
มันระเบิดไปแล้ว เออเหอดุดันมากประโยคมึง ไปไป
อืม
คิดไปคิดมาเซ็นบ้างก็ได้เดี๋ยวกูตัดคลิปแป๊บนึง
โอ้โห
เข้าบ้านนั่นบ้านกูบอกว่า
ไปไปไป
ไม่ใช่
เครียดเลยบ้านนี่หว่า
ก่อนก่อนไปไปดิไปดิไม่ต้องเลยไปทางไหนก็ไปโอ้โหเดี๋ยวเดี๋ยว
แกกล้าเข้าเหรอ
โอ้โหนี่ไง
ดูบ้าน
กูตี
เผ่าพันธุ์เดียวกันแล้วก่อนบวกเออ
กูตีโจนาธานก็ได้
เผ่าพันธุ์เดียวกัน ตบเอ้ยปะโถเอ้ยทำไมไม่ตบให้ตายไปเลยวะ
ไม่ ตบกูเหรอ
เออ
โอ
ลดเหลือสอง้ก็พอ
ย โอ้โหทีหนึ่งก็มา teleport ไปไหนเนี่ย
ไก่ไก่ไก่ ไก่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 
อื มระเบิดตุ้มตาม
ไก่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 
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวไก่อะไรมันจะเยอะขนาดนั้น
ไก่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 มุก
เดี๋ยวเดี๋ยวไก่มุกมาตบเลยตบเลยตบเลยเออเออ
เออ
เฮ้ยเฮ้ยเดี๋ยวเข้าเข้านะเพลงเมื่อกี้ก็เนี่ยไก่เต็มไปหมดเลยและเกมเนี่ยส้มด้วยไก่มุกเป็นส้มไง
เออ
เออว่ะ
เหี้ย
เมื่อกี้เราดูไก่ชนกันเหรอ
ใช่
ใช่ใช่ไก่ตีกันเมื่อกี้ไม่เห็น
แต่แต่เมื่อกี้มันไม่ใช่มันไม่ใช่ไก่ชนนะมันเป็นไก่ ไก่ตัวเมีย
อ๋อไก่ตัวเมียตบกันตบกันไม่มีอะไร ตบแย่งผัวไง
มึงแย่งมึงแย่งหัวกูเหรอไอ้ดัก
ใช่ใช่ใช่เนี่ยดูท่าตบ
เอ๊ะ
ไปเลยไปเลย
มึงเป็นใครเนี่ยมึงแย่งหัวกูเหรอ
มีงี้ด้วย
เออ
อีตายอีคืออีคือ
เดี๋ยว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 ไม่ใช่แล้วไอ้ห่า
เดี๋ยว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 
รับไป เออ วับกลับมาที่เดิมทำไมวะ
อีโซคือออลิน
ยอมรับความจริงไม่ได้เออ
เดี๋ยวรับพันจิมไม่ได้ต้องหนีระเบิด
หนีระเบิดหลบหนีหลบหนี
อย่าลืมความจริงที่เธอเคยทิ้งเราไป
อือหือมาเป็นเพลง
โอ้
อืม
อย่าลืมความจริงที่มันไม่มีท
เป็ดเต็มไปหมดเลยไก่เต็มไปหมดเลย
เออ damage damage ก่อนระวังนะระเบิดข้างหน้า
าง น่ากลัว อุ้ยดับดาว
เออ
เหมือน คุณครูนี่จะเกินกำหนดตั้งนานแล้วนะแต่ยังไม่ถึงบ้านตัวเองสักที
ใช่ดิ ไม่รู้เพราะอะไรเหมือนกันแหละ
สี สีเขียวที่บ้านใครวะ
โอ
อุ้ย
้ยเฉียดหน้านิดเดียวเลยเว้ย
อู้โอลาล่า
คนถูกลุกไปหมดเลย
ตายแล้วตัวเธอ
ต่อยแล้ว
เมื่อกี้ระเบิดอะแก
หมายถึงดิ้งดอง
ทิ้งไปทิ้งไปกัด
เธอเห็นกลมๆนั่นไหมอ่ะ
อืม
ไหน
ลูกป๋องแปงคุณครู
ป๋องแผงเฉย
โอ้โหไปเตะเลย
โอ้โหมันเข้าบ้านตู
เตะให้แตกเลย
โคตรเหยียดหยาม
โคตรเลยติด ตายแล้วคุณเธอ นี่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 มีเรื่องจะมามอยแหละ
เงี้ย
ว่าไป
เราจะตีไก่
เนี่ยเนี่ยคุณครูข้างบ้านเนี่ย
นั่นเป็ด
อ่ะเป็ดเหรอ
โอ้ย
คุณครูคุณครูข้างบ้านเนี่ยได้ข่าวไปขุดทองมา
เหรอ
รวยเป็นล้านๆเลยเนี่ย
อ๋อลูกอะไรลูกไก่
เปล่าคุณครูข้างบ้านกูก็บอกคุณครูข้างบ้านมึงจะบอกลูกไก่ทำไมเรา
อี
โดนหลอก
โอ้โหระเบิด
โอ้ ก้อน
โอ้ชิต อู้ชิต ไปเอา
แม่
โอ้
แม่
ก้อน
ไปเออ เออบวก
กูยอมตายดีกว่า
บวกเออ
โอ้ยยอมตายก็มา
You racist.
เดินไปโบนัสเออมาสักที
ปรากฏระเบิดยังไม่ได้ระเบิดตานี้
โอ้โหถ้าระเบิดยังไม่ได้เบิดตานี่ก็โอ้ย
โอ้ระเบิดตานี้ด้วย
ระเบิดจริงๆตามคำพูดเลยทำไมคำพูดมึงสัตว์จริงยังปะโซละ
อืม
ดังกรึบเลยเมื่อกี้
ถวายของให้ข้าสิถวายเพสีข้าเลย
ข้าจะไม่ถวายเพสีกูจะบังคับไซโคให้มึงถือเพสีเลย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 เพสี
แวก
เฮ้ย
เดี๋ยวกูเอาผ้าเดี๋ยวกูผ้าเจ็ดสีมามัดตัวโซละ
โอ้โห
อย่าอะไรนะ
ผ้าเจ็ดสี
เอาผ้าเจ็ดสีแล้วแป้งมาถู
โอ้เดี๋ยว
โอ้โหแล้วทำไมตัววาร์ปมาที่เดิมอีกแล้ว โอ้โหสู้อะไรได้เยอะแยะ
ชีวิต
ไม่นะอีทอน
เออ มามาเออ
อืม ตีไปไหนไปเอาการ์ด
ทำไมเด็กโลลีนี่มันเดินชิวจังวะ
ทำไมเหมือนจะได้แต่ ทำไม ทำไมเหมือนจะได้แต่การ์ดที่ไม่ต้องการ
มึงจะฟื้นใช่ไหม
เกะขำอะไรนักหนา
โอ้โหระเบิดอยู่ข้างหน้าทางมึงเลย
โอ้โห ก่อน
ก่อนไปเลยทางข้างหน้าโอ้โห สุดยอดโอ้โห
โอ้
เอา
นั่นแหละนั่นแหละก่อนนั่นแหละว้าไปว้าไปเออ
ย
อ้าวโดนตัวเอง
มา เชื่อ อุ้ย
โอ้โห
อุ้ย
รอดหรือไม่เออ
เออ
แม่
เออ ไม่เป็นไรนะก่อนนะโอนะโอนะ
แม่
แม
ใคร่แม่มึง
เออ
เอามึงตบกับกูสิ
โอ้
ก่อน ข้าคือพ่อของเจ้า
ฮะ ไม่ต้องมายุ่งกับกูไปโอ้ไมเฟน
ไอ้
โอ้
โอ้โห
บอส
อะไรมันจะดุดันขนาดนั้น
อ้าวแล้ว ตัวเองต้องไปลงเอง
ชิบหายแล้วชิบไก่แล้ว
ขึ้นบนดิขึ้นบนขึ้นบน
ชิป ชิปเป็ดแล้ว
ขึ้นบน
ลงไปทางไหนก็ลงไปเลยก่อนลงไปเลย
ขึ้นบนได้อยู่แล้ว
ขึ้นบน
ยาวๆไปเออเออ
เอ้ยรออยู่รออยู่รออยู่
เอ้ย
ค่อยลองอกลองใจขึ้นมาหน่อย
ตดอกตัดใจไปทันแล้ว
ลงหลดลงใจกันมา โอ้
ดัมเมเซีย
ย
คดีฆาตกรรม
ดัมเมเซีย ดัมเมเซีย
โอ้ ตาย
ดัมเมเซีย
โอ้
ดัมเมเซีย
โอ้โห
เกือบไม่รอด
เดี๋ยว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  ระเบิด ถ้ามึงชอบถ้ามึงชอบกูขนาดนั้นมึงมาบอกรักกูเถอะ
เงอ
ฮะ มึงจะถะเนี่ยนะกูติเดี๋ยวกูเตรียมให้เลยว่ามึงกูไม่รู้ว่ามึงแอบชอบกูอยู่เนี่ยเออเดี๋ยวกูจะเตรียมเลยว่า
ระเบิดมัน ระเบิดมันอยู่ใกล้ตัวมึงมาก
แอบ
เดี๋ยวว่า
เลยก่อนไปจูบมันหน่อยเร็ว
แอบตาม แอบตามไปแอบตามตลอด
เออกูจะเตรียมให้มึงเลยว่ากูไม่รู้ว่ามึงแอบตามกูอยู่เนี่ยมึงไอ้
ดัมเมเซีย
คดีฆาตกรรม
มึงมาทำไมในมือที่สามมึงมาทำไม
ดัมเมเซีย ดัมเมเซียดัมเมเซีย ดัมเมเซียเออ ดัมเมเซีย
กูจะเตรียมให้มึงเลยเนี่ยคือคือมึงมาจีบกูแบบโอ้ดีใจจังเลยมีคนมาชอบเราอ่ะไม่รู้มาก่อนเลยนะเนี่ยตอแหลไอ้สัส
ดัมเมเซียฮะ
ตีไหม
จ่ายตังมา
เออ ได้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 
ขอไป ขออภัยในคำหยาบนะครับสำหรับช่องตัวรักคุณครูนะครับผมไม่เป็นไรแต่คุณครูไม่เป็นไรหรอกคุณครูจ๋า
เออ
คดีฆาตกรรม
เหมือนกัน
เออ คดีฆาตกรรมในห้องปิดตายอ้า
บ๊ายบาย
จ่ายตังมา
เกือบตาย
อืม
และใน วันนี้
เดี๋ยว ร้องเพลงนี้เพื่อจะให้กูตัวตัวเองสุ่มลูกเต๋าให้ได้ใช่ไหม
เธอนั้นจง
อย่ายืนโอ้โหมันอย่ายืนได้ด้วย
หยัดยืน และลุกขึ้นอีกครั้ง
อื ม
โอ้โห
ด้วยพลังในหัวใคร
หัวใจ
โอ้โหมีวานแถบไปด้วย
เอาใจ
เออเฮ้ย มา
อย่าไปยอมแพ
ยอม้แพ้
อืมแพ้
ให้กับ
โค
อะไรเดี๋ยว
ถ้าทำไม่ใช่โย
เดี๋ยวอย่าอย่า
เดี๋ยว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 
อย่าตัวละ
ขอตังค์ขอตังค์หน่อยนะพี่จ๋า
ใจเย็นตัวละอ้า ไอชัว มึงมันลูกเมียน้อย
แล้วก็หนี แล้วก็หนีไปไกล
เฮ
เด็ก้เปร
โอ
ๆโอ
้ย้
ต
ระเบิดเฉียดอัดหน้าเลย
เด็กเปรต
อีเด็กเหี้ย
เฮ้ยไก่แม่งฉี่ไว้ที่บ้านใครวะนั่นแหละ บ้านโซล่าว่ะ
บ้าน ชี้อะไรวะ
โซล่า มันฉี่อะไรไว้วะ
ทิ้งไปทิ้งไปก่อนการเทพๆทิ้งไปให้หมด
ให้บอกไปแหละ
ไม่ ไม่เพราะฉันไม่มีการเทพเลย
ความหวังของมนุษยชาติ
โอเคฮิวนิดนึง
หิวนิดหนึ่งนี่เลย นิดนึงก็ยังหิวเหรอ
เอ็ก
โอ้โหมีการวาร์ปมาอีกเออเหอ
อืม teleport มานี่ อืม โอ้ แล้วคุณครูไปวางอะไรไว้
ใครเขย่าโลชั่นวะ
เอ
อื้อหือ
อมึงเลยได้ทุเรศอับปีขีกบาลมาก
อืมเหม็น
รักแท้รักที่อะไร
ตับไตโตโต
ตับไตไส้พุง หรือรักกางเกงที่นุ่งก็ดูสวยดีรักที่นามสกุล
เหมือนตูดได้หิวกางเกง
เออ อ้าว
อ้าว
อ๋อ
ไป
อ้าวเฮ้ยไม่เหมือนที่คุยกันไว้นี่
ดัมเมเซีย ดัมเมเซีย
จ่ายตังมา
นะ
ดัมเมเซียเออ
ไม่ ที่บอกว่าเธอจะเลือก
อืม ฮิวเพิ่มไป
แต่
เขานั้น
นิดหนึ่ง
ไม่มีวันจะกลับมา
ไม่มีวัน
เอ๊
อ้าวเฮ้ย
เดี๋ยวเดี๋ยว เดี๋ยว
ทำไมดาวขึ้นไวจังเลย
โซล่าอย่าเพิ่งมาฆ่าเรานึกถึงความมิตรภาพที่เรามีให้กัน ก่อน
ก่อน
แต่
ลุยเลยก่อน
นี่มัน
แต่แนวแนวแนวแต่แนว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 เปลี่ยนเติมนั่นนั่นนั่น ขึ้นบนดีกว่าแนว้
เอ ยเออ
แนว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 
โอ้
โอ้โหสองลูกว่ะเหยียดเค
ตายตาย
บ้านใครไม่รู้ฉี่รถเลยแป๊บ
บ้านกูอีเด็กเปรต
โอ้ แล้วได้แล้วได้โดนคุณครูพอดี
จะบ้าเราจะมาสู้เหรอ
เอ้พี่จ๋า
นี่ไงอ้า อีเด็กเหี้ย
เอ๊ะ
เออ ไอเด็กบ้านี่มันไม่ตายได้ยังไง
โอ้ โอ้ คุณครูอย่าตื่นนะ
เออเออเออ
โอ้
โอ้ โอ้ชิต
อืม
โคตรแรง
คุณไก่จ๋า
กูใกล้จะ
no
เฮ้ยเด็กโลนี่นี่มันฆ่าหมดทุกคนจริงๆ
บ้านกูกูจะลงบ้าน
ก่อนโชคดีนะก่อน
ไม่อย่ามายุ่งกู อย่ามายุ่ง
เออ
อ้าว
ตายแบบ
เดี๋ยวเลือดเลือดไม่ลด
กลายเป็นสิ่งมีชีวิตที่เป็นของเหลว
เออเหมือนทอดเหมือนทอดไข่ดาวเลยเลย
ถ้ามันนายโดนระเบิดตูดแน่
ดัมเมเซียดัมเมเซีย ดัมเมเซียขอเก็บพลังไว้ละเออ
ไม่ตายด้วย
เออโอ้ยโดนไอ้กอนสอง
เออระเบิดตูด ลุกขึ้น
แหวะ
เออ
ปัก
ก่อนไปก่อน
ลงบ้านดิ
เออ
เออ
กูจะลงบ้า
โอ้นะโอ้
น
ทิ้งไว้ทุกคนเอ๊ะลืมไปเหลือคนเดียว
นะก่อนโอ้นะขวัญเอ้ยขวัญมา
กูจะลงบ้า น
ยินดีต้อนรับสู่บ้านซิตี้ทูบินส์
ไม่ต้องมาเสือก
เฮ้ย ติดลบให้บ้านซิตี้ทูบินสิบแต้ม
บ้านกู
ลงแล้วแต่ตาย
กูจะเอาสามดาว
เอาแล้วมึงวาร์ปกลับมาที่เดิมทำไมเนี่ย
อืมหนุกดี
นี่
ใครมันฉี่ไว้บ้านกูกูลื่นวิ่งไอเด็กเหี้ย
หนู
มึงฉี่มึงไม่ฉี่ห้องน้ำนะมึงไม่ฉี่หน้าบ้านกู
เอ้ยมา
โอ้โห สู้กันบนลานน้ำแข็งก็มา
สู้ๆสู้ๆนะ
เป็นการต่อสู้ที่สปินไร้ลาวมากว่า
พี่ครูพี่ครู พี่ครูพี่ครูพี่ครู
ว่า
ดูนี่
เออ
เออหนีหนีหอ
อ่าดาเบเซียโอ้ย
คดีฆาตกรรม
ดาเบเซียเออ
โอเค
ใช้ใช้การ์ดวิ่งหนีด้วยนะโคตรโปร
ขอ ขอเลื่อนดูหน่อยไปโผล่ไหน
เออ
อืม
อ้าวมา
อืม
มึงก็มาที่เดิมมึงมาทำไม
เออระเบิด
มึงมาทำไม
ยัดใกล้ๆ
อืมไปต่อ
กูอย่าทำเสียงกูอย่าทำเสียงเละมึงเลยมึงมาทำไม
ดาเมเซีย
เดลิส
ดาเมเซีย ดาเม ดาเมเซี
เออ
ย
คดีฆาตกรรม
ดาเมเซียเออ ไปเลยก่อนความหวังของหมู่บ้าน
ผมว่าจะจารึกเป็ดตัวนี้ไว้
ถ้ามึงจะให้กูเป็นหัวหน้าถ้าเกิดมึงจะให้กูเป็นหัวหน้าหมู่บ้านนะมึงไปไปไป
โอ้โห ว้ามาตรงนี้ทำไม
อืม
ไปไปเอาเด็กเป็ดเถอะ
ฆ่าฆ่าเด็กเป็ดดาเมเซีย ดาเมเซียเออ
เอ๊ะชนะ
รับรอง
เอา
ด้วย
ฆ่าเด็กนี่ก่อนเลย
โอ้โห
ฆ่ามัน
โอ้แล้วมันมาต่ออะไรเนี่ยนะ
สุระอะไรแวบๆเห็นอะไรแวบๆไหม
ข้างหน้านี่ชัดเจนมาก
มันตามมันตามนายมา
เฮ้ยไอ้เหี้ยมาทางไหนกัน
ดาเมเซีย
คดีฆาตกรรม
ดาเมเซียดาเม ดาเมดาเมดาเม
ดาคือชิเมทะ
ดาเม เดเมเรียบร้อยตายไปเก็บดาวแป๊บ
ดับเลย เก็บดาวอะไร
โอ้ดาเม
คดีฆาตกรรม
ดาเม
คุณครูจะดึงดาว
อือ
ดาเมดาเม
ขาไปขาไปฮ่า
เดี๋ยวดูเส้นทางทานดีทีไล่แป๊บ
เฮ้ยเออฟื้นแล้วก่อนไป
ห้อง น้ำชายลุกแล้ว
จัดไปเอ อฟื้น ไปแล้ว
สปริงไม่มีวันตาย
ดีไงโอ้ยโดนหก
ตายแล้วแก ดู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 กระเทย
เอาเหรอ
อืมตายแล้วไปไหน
ดูทุด
ไอเด็กนี่มันสปริงเดี๋ยวเดี๋ยวรอลงเบื่อไหม
ตายแล้วก็ลงบ่อ
อะไรอยู่ที่บ้านไม่รู้
อะ
เอื้อ
ขาที่เราแล้ว
นั่นดิ
อ๋อ
เฮ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
การ hyper เขาเอง
เดี๋ยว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 คนอื่นแม่งสองดาวเด็กเปรตแม่งห้าดาวเดี๋ยวเดี๋ยวมึงห้าดาวตอนไหน
เอ้ย
อะไรหรอคะ
ฆ่าไอเด็กเป็ดนี่เร็ว
มึงไม่ต้องมาตอแหล ไอเด็กแก่แดด ไอเด็กโคง
ฆ่า ไอเด็กโข่งด้วยนะ
อายุมึงเยอะกว่ากูอายุยี่สิบเอ็ดมึงยังตัวเป็นเด็กเดี๋ยวกูตบหน้าหันหรอก
โอ้โห
โอ้โหชิบหายกูโดนระเบิดเต็มๆลาก่อนก่อนเจอกันใหม่ในภพหน้า
ค่ะ ระเบิด damage เท่าไหร่นะ
ตุ่ม
สอง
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 สอง โอเค
เดี๋ยวเดี๋ยว
ขอให้มันระเบิดในตานั้นสาธุมึงไม่ต้องมาตีกูไปไกลๆอุ้ย
ตีไม่ได้หรอกเด็กเปรตมัน damage เบา
อุ้ยดีนะมันระเบิดลูกนั้น
เออปลอดภัยแล้วปลอดภัยแล้ว
ยังไงดีวะ
อุ้ย อุ้ย
ไม่ไม่
เออได้การ์ดเทพๆบ้าง
อ้าว
กูเกลียดการให้กูเกลียดการ
ไหมเนี่ย
hyper ตัวเองไร้ประโยชน์มากเลย
ฆ่ามันก่อนเด็กดอกเร็ว
โซล่า
อะไร
โซล่าถ้าเกิดกูไม่สู้กับมึงกูไม่เจอบอสหรอกกูยอมเจอมึงดีกว่า
เออ เออ
เงี้เป็ดน้อย
กูลบได้
เออ
โอ้โหได้
โอ้ยโคตรโหด
ดาฮิชิเมทา
เลย
ตุ่ม
ยังไม่
เฮ้ย
เอาจริงนะ
นี่ไง
กูได้หนึ่งกูก็จบ
โอ้โห เออดาเมเซียอะไรวะเนี่ย บ้าเออ ดาเม ดาเมอ้า สุดท้ายก็มาตายตรงนี้เนี่ยนะ
นี่นี่มีอะไรจะบอก
ลางไม่ดีอีกแล้ว
ขอตังค์พี่ใจดีหน่อย
ฮะ
เออ
เออ
โอ้ พี่บอสไทยมาพี่บอสทวง
เอะ
บอสจัดไปดาเม ดาเม
โอ้โห
ดาเม เรียบร้อย เออระเบิดตู้มเกือบไปโก้คัน
ไม่บอกให้แป๊บเดียวเดี๋ยวเอาขึ้นมาเดี๋ยวนี้
แป๊บเดียวเอาคืนมาทันทีโอ้โห
แถมได้คืนเยอะด้วยนะแม่งได้นิดเดียวแต่ได้คืนเยอะ
นั่นไงบอส
นี่มันหักดอกดีกว่าเออเดี๋ยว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 มึงจะเอาไปเหรอไก่เว้น
โอ้
ไม่
เออ
อ้าว
เลยก็ตายอีกคนหนึ่ง
ดาฮิชิเมะอะ เอะ เอะ
ไปเลยก่อนไปเลย
เสี่ยงไหม
เอะ
ทางไหนก็ไปเออตีบอสก่อนเอาของคืน
ตีบอสตีบอส
ไปแม่งไปแม่ง
เอ้ย
โอ้โห
ดีอะ
บ๊ายบาย
เออเก้า
เห็นอนาคตอยู่ลอมล่อ
บาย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 ก่อนบายบาย
มันพิมพ์อะไรอยู่แน่นอน
ยังรอดปะเนี่ยยังรอดปะเนี่ยก่อน
บาย
เออ โอ้ยหลับ
เออหลับเป็นตาย
เออ เออระเบิดอัดหน้า
หลับทั้งแมปเลยนี่หว่าเพิ่งเห็น
หลับกันหมดทั้งแบบเลย
โอ้โห โคตรโหด
โอ้โห
เป็นการหลับกันหมดทั้งแมปที่ดุดันมากถอนไป
ไอ้บอสเสียงเคร่ง
เออเฮ้อ
อย่าหลับต่อ
นี่ไง
ตื่นแล้วตื่นแล้ว
เออ จัดไปชุดใหญ่ไฟกระพริบ
กูยังหลับอยู่คนเดียว
ก่อนหลับไปหลับไปที่นี่ไก่หลับเยอะ
กูนก
อ่าอ่าโอเคโอเค
อืม
กูบ่แม่นไก่
ตื่นไหมไม่ตื่น
คอยบ่แม่นไก่คอยเป็นนก
อื
เออ
ม ปึ๊บ
คอยคอยคือนก
นก
อ้อยขึ้นนก
คอยบ่แม่นไก่
ค่อยคือนกเลยเนี่ย ให้พูดจากซี่ระวังเจ้าแม่นาคีสิมาหลอก
อืม
เออระเบิด
แล้วคอยคือคนอีสานน่ะมึง มึงจะเอากับกูบ่
สไฟเลยสไฟเลย
กูลืม คำพูดวะ กูลืมคำพูดวะ
เอาเอาไม่เอาแล้วเหรอ
เป็นอย่าง
ตื่นไหมอื ม
User joined your channel.
เก๋าไม่เก๋ากินเกาเหลาไม่เคยตาย
เหนื่อยไหม สิ่งที่เธอทำ
ดีไงมาเลย
อืม
เออเออ
โอ้โห
โอ้โห
เรียบร้อยผ่านไปที่เป็น แล้วตัวจะต้องเป็นเป้าหมายตาที่โดนฆ่าแน่ๆเลย
เออ
หมดแล้วหมดแล้วใจเย็น
หูเยอะไป
มันหูยาวไปไหมไอ้หอย
อืม
หูยาวก็ดีนะเป็นเอว
เหรออ่าเอ้ย
เดี๋ยว นั่นใบหู
อ่ะ
แบบนี้ก็ได้เหรอ
แล้วถ้าเป็นติ่งอ่ะ
อ้าวกดผิด คุณกดเอาวินทำไม
เพลงไก่ เพลงไก่ เช็ดเข้ไก่มันซ่าจะเอาวินว่ะ
กดผิด
อืม
สุดยอดไปเลย
อืม
ดูไอ้ห้าดาวข้างหน้าเนี่ยน่ากลัวมาก
คืออะไรเกก็ต้องเกก็ต้องนับอะไร
อืม อืม
ห้าดาวข้างหน้านี่น่ากลัวมากบอกเลย
เหมือน เหมือนก้อนเหมือนก้อนร้อนเสียงมันมีความแค้น
โอ้โห
ไก่ อย่าขยับได้ไหมไก่อยู่ตรงนั้นได้ไหม
ไม่
ไก่ ไก่
ไม่
อืม
จะอยู่
ไม่
การ์ด
ตรง
ไก
มีอะไรหมุนๆด้วย
นี้ถ้านายต้องการเออเฮอ
่จ๋า
สงสัยอย่าง
เออเฮอ
ได้ยินไหมว่า
สงสัยอย่างหนึ่ง
เสียงใคร
สงสัยอย่างหนึ่งใครมันเอาการ์ดกับดักวางไว้มั่วซั่ว
จ๊ะ
ไก
เต็มไป่หมดเลย
จ๋า
โอ้โห กระโดดไป ใกล้เลยนะ
Fuck you
ไก่กับนกตีกัน
เออ
โอ้โห
สุดยอดเลยนกชนะด้วยกระโดด
ได้ยินอ่ะ
โอเค
เอาดาวแล้วอะ
มันสามแล้ว
เรียบร้อย ทางนั้นก็ยังดี
เฮ้ยโซล่ามันถึงบ้านแล้วมันห้าดาวเออแต่มันไม่ถึงสองร้อยดาวด้วย
เออ คุณครูเกิน
เกินแต่ฉันก็ไม่ใช่ว่าจะผ่านนี่ว่ะ
คุณโค ไปไป
ไปลงนรกซะเถอะที่รักฉันจะลงโทษเธอ
ไปดิ เห็นลูกบอลไหมน่ะ
ไม่เห็นไป
เห็นลูกบอลไหมลูกบอลนั้นน่ะ
กูไม่ยุ่ง
เออ
ตัดกูจะเข้าบ้านกูดาวไม่ถึง
เฮโฟนแห่งสวรรค์
What the fuck
ไม่มีใครอยู่ข้างหน้าเอง
เออมา
กดทำกดทำไมไม่มีใครอยู่หน้าเอง
ใช้ ใช้พัมพรื้ใช้พัมพรื้
ใช้บำพืชเป็น
ไม่อีธาน
เออ มาแอะแอะ
อืม
เฮ้ยโอ้โหระเบิดเฉียดหัว
โอ้โห
สูงเหนือฝัน
อะ เฉียดหัว
นั้นยังมีรถยิ่งใหญ่ ไปเลย
บ่มีแรงมันดันใจส่งไปเนื้อไฟ
โอ้โหไก่ปะทะไก่
โอ้หลับเลย <laughs> น่าจะตุยเย็นอยู่แล้วข้างหน้าข้างหลังอะ
เดี๋ยว ถึงยังวะ
ไม่ถึง
ยังไม่ถึงต้องเจ็บไอ้เหี้ยอีกหนึ่งอีกดาวเดียว
ขาดดาวเดียว
กูเถอะ ทำไมมึงทำกับกูอย่างนี้
ที่ไง เออ
บอสไม่รัก
ว่าน่ารักได้นะ
ไม่บ้านไม่ต้อนรับบ้านไม่ให้อภัย
กูไล่มึงออก
กูไม่ออก
ทำไม
ถ้ากูออกกูจะอะไรแดก
นั่นไงกูว่าแล้วมุกนี้ก็มา
คุณคุณนะ
เออโดนไปสาม
ไม่เคยดูหรอ ไม่เคยดูหรอหนังเรื่องรัชโยธินอ่ะ
รับตาแลนด์เว้ย
ลัดดาแลน
เรารัดอะไรเหรอ
ไอ้หอย
พี่โซลาพี่โซลา
เออเดี๋ยว
พี่โซลา
เดี๋ยว
จะปฏิกูเหรอ
ไม่
จะมาตีกูเหรอ
โจนาธานมันตีแรงกว่าเราไปยุ่งกับมันไม่ได้
อ๋ออย่างนี้เอง
มึงจะไปไหน มาให้กูตีเดี๋ยวนี้เลยน้ำบัด
<laughs>
ไม่
นาว
เออฮะ
น้ำบัดนาว
เออยังไงเออ
อืม
แม่
อืม
แม่
นี่ไงโอ้
โอ้ดาบอนาถ
<laughs>
แม่งถูกแก้แค้นว่ะ
เออ
ด้วยพลังแห่งไก่ฉันขอสาบานว่า
ว่า
เนี่ย
ข้อหนึ่งเราจะจงรักภักดีต่อชาติศาสนาและพระมหากษัตริย์
เดี๋ยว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 ไม่ใช่
เดี๋ยว
ข้อสอง
ละ
อ๋อไม่ใช่ไม่ใช่เหรอ
แล้วลูกเสือ
อันนั้นลูกเสือ
ไม่ใช่
อื
ทำไมเพื่อนจะใช้
ม
เอา นี่แน่
เออหนึ่งสองเออ
นี่เนี่ยด้วย
ยังไงสาม
นี่เนี่ย
นี่แน่เออเออ
เออเรียบร้อยตาย
นี่เนี่ย
ตายอยู่ดี
ก่อนไป
ฟัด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 
ไก่เว นะ
ฟัดฟัดนี่เนี่ย
นี่หัวนม
เออ นี่คุณหนุ่ม
คุณคุณครูจะเข้าคุณครูจะเข้าบ้านอยู่แล้ว
อ้าวชิบหายแล้ว
<laughs> พูดไก่กับเป็ดตีกันอยู่เลย
มันตายอยู่กูตีกันยังไงล่ะ
ไก่เป็นของเหลว
ใช่เป็นของเหลวสิ่งมีชีวิตเล็กๆเออเหอะ
ที่เรียกว่ารัก
มันดาวมันถึงสามร้อยนี่มันจะเยอะไปไหมสะสมไว้ทำไมเยอะแยะ
กูจะไปส่งที่บ้านเนี่ยไม่รู้จะส่งได้ป่ะเนี่ย
คือแล้ว
เออ
อ่ะอ่ะอ่ะกู
โอ้โหย
โอ้โห
วาร์ปกลับมาเฉย
อ่ะอ่ะโอ้ยดูว่าโซลาชนะตกใจโมะเลย
ถ้าตัวราชนะนี่คือแบบใจไม่มาเลยจบเกมเนี่ย
กูจะตีมึง
ไม่เอาน่ะ
เออ
กูจะตีมึงอ่ะเอาจบเลย
นี่ไง นี่ไงเออื
อ ม
มา
กูหลบได้
อืม
เออ
ไม่ได้
โอ้โหยังสู้ต่ออีก
ฆ่ามันอีธาน
เออ
อื
อื
โอ้ย
ม
มไปล้างแค้นกับตัวกะปี้
เออเออ อะไรเรียกไหม
โวยหวน
อย่าเพิ่งอย่าเพิ่งไปมัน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 มากินขนมด้วยกันก่อนอย่าเพิ่งกลับบ้านอย่าเพิ่ง
ไปไหนดี
ขนมอะไร
กลับบ้าน วาซาบิจิ้มขี้
อืม
วาซาบิจิ้มขี้เลย
จิ้มขี้
ผิดเดียวนะ
วาซาบิยังไปจิ้มวาซาบิเป็นของจิ้มยังไปจิ้มอย่างอื่นอีกเหรอ
นั่นน่ะสิว่างั้นแหละเออ
เอ๊ะ
อีกทีเดียวมันก็ตายแล้ว
เออ เออ
ไม่ อ่ะวางไว้ด้วย
โอ้ วางกับดักอยู่อัดหน้าเลยโคตรโหด
มึงจะไปไหนอ้าวไม่ถึง
โอ้นี่ไงเจอละ
บวกกับบอสไปก่อนแล้วกันบอสไก่เออ
มึงจะไปไหน
แฮก
มึงอย่าตีกูกูตายอ่ะ
แฮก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 เออ โอ้ยโคตรโหด
ฉันเห็นฉากจบแล้ว
โอ้
ไม่ชอบไส้กรอก
เอ้า ยังไม่จบดีว่ะ
ยังไม่จบยังไม่จบ
อืม โอ้ยอ้าวเอ้ยเดี๋ยว
I'm on fire
น้ำหมูน้ำหมูพุทโธสังฆ
แด
เดเป็นสวาวิชั่น
อืม
คิกแอทแทก
โอ้ชิต
ตายไปซะนี่ไง
ไก่ จ๋า
ไก่จ๋าด้วยนะเฮ้ยโอ้โห
ได้ยิน
ก่อนเกิดก่อนเกิด
ไหมว่า เสียงใคร
สุดยอดสุดยอดใจมามาก
เสียงลุงร้องไห้
โอ้โห
ไม่ไปตรงนั้นเหรอคุณครู
นี่ไงเจ็ดเออ
โอ้โหใครมันฝากของไว้เยอะเลยเนี่ย
โอ้โห คุณดาวกู
ไม่คิดจะไปหาคุณครูหน่อยเหรอ
มีการให้เปิดจังเลยอ่ะ
โอ้โห
มีการให้เปิดจังเลยอ่ะ มีการให้เปิดจังเลยอ่ะ
มีความสตรองมากเลยอ่ะ
มีจังเลยอ่ะ มีจังเลยอ่ะ
เมื่อไหร่ เมื่อไหร่อยากได้การเมื่อไหร่จะได้การ hyper เนี่ยลุง
อืม
ชาติหน้าจะบ๊ายบาย
ฮะ
อีท่าน
มันมันมันชั้นมันน่าจะอยู่ประมาณล่างๆของกองการ์ด
ไม่
ล่างๆของกองการ์ดเลยเหรอโอ้โหมันอยู่น้อยมาก โอ้โห ยังไงเจ้าเป็ด
กูเป็นนก
อ่ะแล้วอ่ะแล้วนกอ่ะ
ไปอีก
ไปเลยไปเลยเออนั่นแหละก้อนอีกนิดเดียวความหวังของมวลมวลมนุษยชาติ
ไม่ใช่เป็ด นกต่างหากแหละ ครูฟังนะ
อืมถึงห้าร้อยแล้วนะ
ว่ามา
ไม่ใช่เป็ด
เออกระซิบอยู่ใกล้ๆด้วย
นกต่างหากเลย
มึงมันเป็ด
มันไกล
ไม่ใช่เป็ด นกต่างหากแหละ
เออ ตกลงคือนก
เออเป็นนก
เออ
มึงไม่รู้เหรอ
เอ้ย
นกหมุน หายแล้ว
บอกแล้วไม่ใช่เป็ดนกต่างหาก
บวกกับทุกคนจริงๆ
บวกกันแหละเอาคะแนนไป
เอือ
สี่ไง
อืม
เออ
โอ้โหห้าร้อยแต้มชนะไปเถอะนะ
ดูเดดูเดมันคิวสิบสามเลยเนี่ยถึงมันถึงมันไม่เก็บดาวมันก็ชนะเลยเนี่ย
อุ้ย
นี่ไงนี่ไงพลังอำนาจคุณครูแกเข้าใจยังก่อน
เหรอ ดวงที่แล้วมึงยังชนะอยู่เลย
รอบถึงรอบหน้ากูเจอกูเจอกู เดี๋ยวเดี๋ยวกดสติกเกอร์รัวๆแบบ
กดสติกเกอร์รัวๆด้วยนะ
เดี๋ยวบล็อก
มีกดสติกเกอร์ด้วยเหรอ
กดสติกเกอร์รัวๆเจอกู
เจอกูด้วยนะหาย
เดี๋ยวเจอเดี๋ยวเจอเดี๋ยวเจอ
เออ เดี๋ยวรู้เรื่องเลย
โอ้โห โอ้โห บ้านตู้
และบ้านคุณครูอยู่ข้างหน้านั่นประเด็น
ได้
มึงดักรอหน้าบ้านนี่เนี่ยเอามาหน้าสามฟาดหน้าให้สลบหน้าประตูเนี่ย
ตัก
เอาเข้าห้องไอซียูเป็นอัมพฤกษ์อัม
ทำไมมันโหดจังวะก่อนใจเย็น
เอาเข้าห้องไอซียูเป็นอัมพฤกษ์อัมพาตไปเลยเนี่ยฮะ
โอ้โหทำไมมันดุดันอย่างนั้นก่อนใจเย็นก่อนนะเพื่อน
เนี่ยกูดอกหลักดอหลังบ้านก้านเนี่ย
โอ้รอหลังบ้านเนี่ยนะ
เนี่ยคุณชอบเล่นเป็น
เออหลับไป
โอ้โห
ยังพูดไม่ทันจบเลย มึงรีบจังเลยอีธาน
โอ้
เออเหอ
ซาโก
นี่ไง เออ เออเออ
อืม
อย่างเลวร้า
ไม่มีใครมีการ์ดทำอะไรเลยเหรอ
ไปเลยโซล่าสู้เออเออ
ย
ไททานิกอะ
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวโอ้โห
ตื้อดื้อดื้อ
อืม ไม่มีใครมีการ์ดทำอะไรกับคุณครูเลยเหรอ
ไม่มี
ทำอะไรทำอะไรโซล่า
ไม่มี โอ้โห แล้วทำไมไก่เนี่ยไปเก็บคิวเลยเนี่ยเพิ่งเห็น
เออ
ไก่กดผิด
ไก่กดผิด
นี่ไง วู้ฮู้ ชนะ สุดยอดไปเลย
จิ้มหัวนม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 
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวจิ้มหัวนมด้วยนะ คนดู
และที่โหลก็คือ
เฮ้ย ลืมไปหัวนมมึงคูหายไปข้างหนึ่ง
เดี๋ยวตัวหัวนมบอดนะ
ไก่
ก็หลุดเฟรมด้วย
เอ อ
ไก่หลุดเฟรมมาแล้ว
เป็นการตายที่อนาถมาก โอ้โหโอ้โห
มึงเจอกูเดี๋ยวมึงเจอกู
เดี๋ยวเจอกูใจเย็นใจเย็นใจเย็นนะหาย